ราศีธนู เดือนนี้มีทั้งดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์และดาวเกตย้ายจะส่งผลดีร้ายประการใดฟังคลิปให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบอีกแล้วนะครับกับอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามทั้งใน YouTube แห่งนี้นะครับ และใน Facebook ครับกดถูกใจที่เพจอาจารย์เกรทเทวาพยากรณ์ได้เลยนะครับ และก็ต้องขอจุดพลุครับ แสดงความดีใจครับที่ ช่องนี้นะครับมีผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คนแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีทายดวงฟรีนะครับการเงินการงานและความรักครับในช่วงท้ายรายการนะครับเดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดนะครับ แล้วท่านใดนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรกนะครับหรือยังไม่เคยกดติดตามนะครับ แนะนำให้กดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook และ YouTube ได้เลยนะครับเพราะจะทำให้ไม่พลาดทุกการติดต่อและเราจะมีการอัปเดตดวงชะตารายเดือนนะครับ ล่วงหน้าทุกเดือนเลยนะครับเพื่อจะได้เอาไปวางแผน ในการดำเนินชีวิตครับให้ประสบความสุขความสำเร็จได้เลยนะครับเรียกว่ามีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยครับกดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าขอขอบคุณท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ครับหรืออาจารย์ลักษณ์ฟันธงนั่นเองนะครับที่ได้ประสิทธิ์ประสาทสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยให้นะครับซึ่งมาใช้ดูดวงให้ทุกท่านได้ฟรีในตอนนี้นะครับ แล้วท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ หรือมีปัญหาอยากดูดวงนะครับนึกถึงดวงนึกถึงอาจารย์เกรทเทวาได้เลยนะครับแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับแล้วมาตรวจดวงชะตากันได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูดวงครับคนเกิดราศีธนูนะครับคนเกิดเมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดอยู่ลัคนาธนูครับก็มาฟัง EP นี้ได้เลยนะครับของเดือนสิงหาคมนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกนะครับว่านี่เป็นดาวจรนะครับของเดือนสิงหาคมนะครับเพราะถ้าจะให้แม่นยำนี่ต้องดูทั้งดาวจรและดาวพื้นดวงด้วยนะครับถึงจะชัดเจนเป๊ะๆเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ นี่ครับ สัญลักษณ์ก็คือ คนยิงธนูครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นคนที่มีเป้าหมายนะครับเป็นคนที่เดินทางเกี่ยวข้องถูกโฉลกกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเป็นคนที่ทำอะไรมักจะต้องมีคนเป็น backup ให้นะครับแล้วถึงจะดีนะครับเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือนะครับโอ้อันนี้ดีมากเลยนะครับตรงนี้ นี่คือดวงดาวที่จะย้ายทั้ง5ดวงก็ว่าได้นะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูกันครับ ดาวประจำตัวหรือเทวดาประจำตัวก็คือเทวดาพฤหัสบดีครับทรงกวางเป็นฤาษีครับเห็นไหมครับแสดงว่าเป็นดาวซึ่ง เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับความรู้วิชาการครูบาอาจารย์หมอแพทย์ ศาลตุลาการอัยการ ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ นะและที่สำคัญบางคนก็เป็นคนชอบสอนชอบใจดีชอบช่วยเหลือคนนะครับเพราะนั้นชอบทำบุญด้วยนะพระเทวดาพระราชบดีเป็นเทวดาที่เป็นฤาษีฤาษีก็คือธรรมะธรรมโมทำบุญอยู่แล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับ ลักษณะใบหน้าท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมครับก็เป็นดาวเรียกว่าประธานดาวสุภเคราะห์เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เพราะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถาบันพยากรศาสตร์นะครับที่เอื้อเฟื้อ ภาพเทวดาพระราชบดีให้นะครับ ทีนี้เรามาดูเลยนะครับ ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีครับเดือนสิงหาคมนี้ได้กลับมาย้อนกลับมานะครับใช้คำว่าย้อนมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าเริ่มจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดียังพักองศาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังอาจจะมีการ ไม่สบายกายไม่สบายใจจิตใจยังไม่ได้ ฟิตหรือ happy 100% นะครับตรงนี้ แต่บอกได้เลยนะครับว่า ไหนๆเราก็มาฟังแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำยังไงครับฮึดสู้มีกำลังใจ เลิกป่วยกายป่วยใจป่วยเจ็บหรือเลิกท้อกับเศรษฐกิจอะไรต่างๆเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราครับถ้าเรา คิดใหม่ทำใหม่ New Normal เรามีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เพราะนั้นก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจครับไม่ว่าจะสถานการณ์รอบตัวเราจะอึดอัดติดขัดประการใดเนี่ยขอให้ มีกำลังใจนะครับและดาวเราเป็นเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคงเพราะฉะนั้นถ้าเราแสดงได้ถึงความมั่นคงในจิตใจนะครับ รับรองครับทำอะไรเราก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างครับ ดาวการเงินก็คือดาวเสาร์ไงครับดาวเสาร์ก็ทับดวงชะตาเราอยู่ไงครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินอยู่แล้วนะครับตรงนี้ แต่ด้วยดาวที่พักองศาเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มร้อย หรือ ยังมีเขาเรียกว่าปัญหาก่อนที่จะได้ แล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เขาเรียกว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยย่อมมี แรงกดดันตึงเครียดอึดอัด อารมณ์คิดมากคิดเยอะกว่าจะได้จะได้ไหมนะคิดไป108 1,900นะครับแต่สุดท้ายแล้วได้ครับแต่จะได้ไม่เต็มร้อยนะครับก็ต้องบอกตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้เราได้สู้ได้ลุยได้ทำอะไรให้เต็มที่นะครับอันเนี้ยจะได้เงินอย่างแน่นอนครับผมส่งหน้ายิ้มให้เลยนะและสังเกตนะดาวเสาร์ไปเรียงกับดาวราหูอีกนะครับ เรียกว่าคู่มิตรกันเลยนะถ้าได้นี่ก็ได้ก้อนใหญ่พอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับแต่โอเคครับก็อาจจะมีเล็งกับดาวศุกร์ที่จะย้ายไปวันที่3สิงหาอันนี้ไม่ค่อยถูกกันเนี่ยนั่นก็หมายความว่าต้องมีการแก้ปัญหาก่อนนะครับถึงจะได้มาคือไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆชิวๆนะ ต้อง ใช้ทั้ง ความรู้สติปัญญาความสามารถนะครับลูกล่อลูกชน ต้องมีด้วยนะครับเทคนิคต้องมีต้องแพรวๆถึงจะได้เงินก้อนนี้มาแล้วได้ก้อนใหญ่ด้วยครับตรงนี้นะครับถ้าทำอย่างนี้นะ ได้แน่นอนครับแต่ถ้าเกิดเห็นแล้วโอ้หนักเหนื่อยไม่เอาดีกว่าท้อฝ่อไปก่อนก็ไม่ได้นะครับตรงนี้ ผมบอกเลยถ้ากล้าหน่อยนะลุยหน่อยนะครับได้แน่นอนนะครับตรงจุดนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องการเงินนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ก็ต้องมาสัมพันธ์กับเรื่องการงานครับ ดาวการงานของชาวราศีธนูก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยหรือเดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โหหนักเหนื่อย เรียกว่าดราม่าสุดๆนะแต่พอ ต้นเดือนนะครับก็คือเรียกว่า1-12 สิงหาเนี่ย โคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตาเนี่ย ก็อาจจะต้องฝากไว้นะว่างานเนี่ยยังไม่เข้าที่เข้ารักเข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ ยังติดขัดอยู่บางประการ แต่ถ้าหลังวันที่13สิงหาไปแล้วครับ เรียกว่าดาวการงานอยู่ในภพสุภะครับนี่นะครับจุดจังหวะที่จะประสบความสำเร็จและนำมาซึ่งเงินทองเนี่ยจะมาหลังวันที่13สิงหาไปแล้ว แล้วยิ่งชัดมากนะครับเมื่อเข้าวันที่17สิงหาอีกทีหนึ่งคือกลางเดือนครับดาวอาทิตย์ย้ายมา สมทบกันครับ วันที่17สิงหาอยู่ในภพสุภะเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสำเร็จ อาทิตย์พุธนี่คู่คิดคู่วิชาการนั่นแปลว่างานที่เราจะทำเนี่ยเราจะต้องทำโดยแบบใช้สมองใช้การบริหารจัดการอย่างมีทักษะนะครับ บวกกับการที่เราได้ไปเจอกับคนใหญ่คนโต ระดับ CEO ระดับเจ้าของเนี่ย หรือเจอเจ้านายเนี่ยแล้วเราก็คุยกันนะครับบริหารจัดการเจรจาสื่อสารพบปะติดต่อได้หมดเลย จะมีจุดที่จะสำเร็จนะครับหลังวันที่13และ17ไปแล้วนะครับมันยิ่งดีเลยนะครับ แล้วพอมาวันที่29สิงหาครับ ดาวการงานเป็นเกษตราธิบดีครับและเป็นมหาอุดโอ้โหอันนี้ยิ่งยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับ แต่วันที่13สิงหาเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น มหาจักรและราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีโชคดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองอันนี้หมายความว่างานเรานะครับจะต้องมี2ความรับผิดชอบครับเราอาจจะทำงานตำแหน่งเดียวแหละแต่ช่วงวันที่13เนี่ยไปแล้วเนี่ยครับ จะต้องเหมือนได้ทำ2อย่างเตรียมตัวรอไว้เลยฟิตร่างกายรอไว้เลยนะครับงานจะเข้ามาเยอะแน่และงานใหญ่ด้วยเป็นดาวอาทิตย์นะครับตรงนี้ บางคนก็อาจจะต้องทั้งขายทั้ง บริหารหรือบางคนก็ต้องทำทุกอย่างทำเองเหนื่อยหน่อยครับแต่มีโชคไหมมีครับมีคนคอยช่วยเหลือติดต่อใครเอ้ยทำไมแต่ก่อนติดต่อยากหลังที่13ไปแล้วเอ้ยเจอคนนี้ได้แนะนำได้ connection ใหม่แล้วก็ติดต่อก็เข้าถึงเลยก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเห็นไหมครับเป็นจุดจังหวะดีๆนะครับหลังวันที่13สิงหาไปแล้วนะครับตรงนี้ แล้วต่อมาครับเรามาดูดาวอังคารกันบ้างครับดาวอังคารย้ายวันที่10สิงหาครับ ดาวอังคารนี่เป็นเกษตรอีกเช่นเดียวกันครับอยู่ในภพปุตตะครับ ปุตตะเนี่ยมันหมายถึงโปรเจกต์หรือโครงการต่างๆเห็นไหมก็สัมพันธ์กับงานได้อีกก็แปลว่าหลังวันที่10ไปแล้วเนี่ยโครงการต่างๆจะเข้ามาเยอะมากและดาวอังคารนี้ก็ต้องทำไงครับกล้าแข็งขยันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดจังหวะนะที่เราจะมาอ่อนแรง อ่อนนอยไม่ได้แล้วนะครับต้องลุยต้องสู้ครับขยันโปรเจกต์ที่ทำโครงการต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จลูกน้องจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้นแล้วอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ย ลักษณะโปรเจกต์ที่มาจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับปุบปับมาเลยครับกระทันหัน suddenly เลยครับเพราะฉะนั้นต้องเขาเรียกเตรียมความพร้อมร่างกายจิตใจความรู้สติปัญญาความสามารถไว้เลยนะครับฝึกซ้อมไว้ก่อนเหมือนนักกีฬาครับ บางทีได้แข่งโดยแบบไม่ทันได้ดูตารางเลยมันมาโดยอัตโนมัติแล้วเราซ้อมมาอยู่แล้วเราก็แข่งได้ลงไปเราก็ชนะถูกไหมครับแต่ถ้าเราไม่ซ้อมอ่ะ ถึงเวลาปุ๊บปั๊บได้ลงแข่งก็ไปโดนเขาสอยดาวมาก็แพ้ครับตรงนี้หมายถึงโดนชกหมัดสอยดาวนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมความพร้อมไว้เนี่ยมาแน่ครับเดือนสิงหาคมนี้นะครับต้องบอกไว้เลยนะ แล้วดาวการงานเห็นไหมยังไปเล็งกับดาวเกตอีกครับในวันที่3สิงหานี่ดาวเกตมารอก่อนแล้วอะ เรียกว่า ต้องบอกเลยนะว่ามีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมจะช่วย หรือการเจรจาเราเนี่ยโอ้โห มันพูดได้แบบ ไม่น่าเชื่อเลยอะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญเสริมอีกนะครับจะได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ แต่ก็ต้องบอกนะว่าดาวเกตเนี่ยย้ายในวันที่3สิงหาเนี่ย เรื่องเพื่อนฝูงเนี่ยผมดูแล้วนะอาจจะยังไม่เหมาะนะครับที่จะไปลงทุนร่วมกันนะเช่นบางคนก็มีเพื่อนมาชวนลงทุนธุรกิจตรงนี้ด้วยกันสิเล่นแชร์ตรงนี้ด้วยกันสิถ้าอย่างนี้จบเลยนะครับไม่ได้เงินนะเสียแน่นอนนะ เพราะดาวเพื่อนยังอยู่ในมุมที่เป็นพินทุบาทกับดวงชะตานะครับและไปร่วมกับดาวศุกร์ด้วยนะโอ้โหเรียกว่ามาหลอกลวงไหมเราลุ่มหลงมาวาดฝันว่าจะได้เงินก้อนใหญ่เป็นล้าน10ล้าน100ล้านสุดท้ายทำไปเจ๊งนะครับตรงนี้เพราะนั้นอย่าเพิ่งไปลงทุนกับเพื่อนกับฝูงนะครับต้องมีสตินะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรื่องความรักครับอันนี้ผมให้น่าเศร้านะครับเพราะว่าราหูก็เป็นพินทุบาทกับดวงชะตาอยู่แล้วศุกร์ก็จะมาตั้งแต่วันที่3ครับศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะครับมันจะร้อนมันจะร้อนรุ่มเหมือนไฟสุมทรวงครับเพราะนั้นถ้าเราไป คิดมากเรื่องความรักอยากมีอยากได้อยากเป็นยิ่งต้องครอบครองเป็นเจ้าของนี่รับรองจะทุกข์ถนัดเลยนะครับเพราะดาวศุกร์ส่วนหนึ่งก็มาจากภพอริด้วยนะครับศุกร์ก็เล็งเสาด้วยก็ว่าทำมุมกันกับเราโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่จะมาแสวงหาความรักครับถ้าคนมีคู่ก็ประคับประคองกันไปหรือถ้าคู่ครองเขาออกแนว หลงไหลอะไรบางอย่างก็ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาสาหัสเราก็ ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยถ้าเจอใครช่วงนี้บอกเลย อย่าไปไหนกลางค่ำกลางคืนเลยนะครับไม่งั้นอาจจะเขาเรียกว่าโดนปั้มได้นะครับตรงนี้ถ้ายังไม่พร้อมนะครับยิ่งวัยลงวัยเรียนนะครับตรงนี้หรือยังไม่พร้อมจะมีบุตรนะเพราะอย่าลืมว่าดาว อังคารเนี่ยมาจากภพปุตตะปุตตะเจอดาวมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งครรภ์หรือมีน้องแบบไม่ทันตั้งตัวก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นผู้หญิงนะครับหรือผู้ชายก็อย่าไปทำเขาในช่วงนี้หรือมีอะไรก็ต้องป้องกันนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในมุมที่ดีด้วยเห็นไหมอาจจะท้องป่องโดยที่ อ้าวยังไม่พร้อมงานก็ยังไม่มั่นคงชีวิตเรียนก็ยังไม่จบเอาอันนี้โดนหนักเลยนะครับมันนั้นต้องบอกนะในช่วงเดือนสิงหานี้ถ้าเป็นเรื่องความรักต้องระมัดระวังครับนะ เพราะฉะนั้นทางแก้ก็คือถ้าจะมีแฟนแล้วมีอะไรกันก็ต้องป้องกันนะครับ หรือ เรียกว่าไม่ไปกับใครในยามวิกาลนะไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยงนะครับคุยกันไปก่อนแชทกันไปก่อนได้โทรกันไปก่อนได้แต่อย่าเพิ่งไปออกเดทกันมากในช่วงนี้นะครับสำหรับคนโสดนะครับและเพื่อนฝูงก็ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีก็อย่าเพิ่งไปอะไรกับเขามากนะครับตรงนี้เรื่องงานมีงานต้องความรับผิดชอบเยอะนะครับก็ต้องตั้งใจทำฝึกความพร้อมไว้นะครับก็จะประสบความสำเร็จส่วนโชคลาภเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนภพโชคลาภแต่อันเนี้ยก็พอมีมาบ้างแต่ก็ดูแล้วก็ไม่ถูกนะครับตรงนี้เพราะว่าไปเล็งกับดาวเสาร์ แต่ถ้าพื้นดวงเราดีเนี่ยอาจจะมีโอกาสถูกได้บ้างแต่ถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะแน่นอนนะครับถ้าเลี่ยงได้แนะนำงดไปก่อนครับเดี๋ยวมันจะมีช่วงดวงดาวเดินดีโชคลาภมีมาแน่นอนติดตามผมไว้ผมบอกแน่ครับว่าเป็นเดือนไหนนะครับตรงนี้ นะเพราะนั้นให้เร่งตั้งใจทำงานตั้งสตินะครับองค์ความรู้และอย่าคิดมากจนเกินไปนะเพราะดาวเสาร์มาทับเนี่ยบางคนคิดมากจนจะเป็นโรคประสาทอันนี้มันก็จะพาเราเครียดเปล่าๆสุขภาพเราก็จะไม่ดีนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คืออยากให้ทุกท่านได้นำคำทำนายเนี้ยไปใช้ในการวางแผนนะครับไม่ใช่บางคนมีมาบอกครับว่าเฮ้ยทำไม แย่ขนาดนี้จังไม่ดีเลยนู่นนี่นั่นโอ้โหเรียกว่าคือถ้าพูดมาแบบนี้ก็แสดงว่าเขาเนี่ยยังคิดไม่ได้นะครับเพราะถ้าเขาคิดไม่ได้แล้วดวงมาเป็นแบบนี้ก็จะสมกับที่เขาเป็นนะครับก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแต่ถ้าฟังแล้วคิดได้เนี่ยเฮ้ยตั้งสติดีจะทำอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะผ่านทุกอุปสรรคไปได้ครับ เห็นไหมโควิดเรายังผ่านมาแล้วเลยถึงแม้ยังไม่หมดไป ครั้งนี้เดือนนี้เราก็ต้องผ่านได้ครับก็เป็นกำลังใจไว้ละกันนะครับ แล้วท่านใดนะครับที่ อยากได้ฟังข่าวดีครับนี่ครับมาแล้วครับ ฉลอง 20,000 Subscribe ครับผม ดูดวงฟรีครับการเงินการงานสุขภาพและความรักครับ ทำยังไงเหรอครับก็ไม่ยากครับกติกามีข้อเดียวครับสามารถโทรมาร่วมรายการตอนไลฟ์สดตอบดวงได้ครับผมจะดูให้ฟรีครับโทรเบอร์หรือโทรไลน์ถ้าทำได้ก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับ ใน เนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็บอกว่า โทรมาได้ ครับค่ะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็บอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่ชัดเจนครับผมก็จะดูให้นะครับตรงนี้ แล้วค่อย add ไลน์มานะครับ GIAT 65ครับ พอถ้า add ไลน์มาปุ๊บผมก็จะ record ไว้แล้วเดี๋ยวผมก็จะนัดกันดูดวงอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นช่วงวันเวลาไหนครับน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนนั่นแหละครับช่วงค่ำๆนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วฝากไว้ครับสำหรับท่านที่อยากตรวจดวงชะตาจริงๆไม่อยากรอนานนะครับ add ไลน์ GAET 65ได้เลยครับแล้วจองเวลาและโอนค่าครูเพียง799 บาทเท่านั้นครับ สุขภาพการเงินความรักโชคลาภ นะครับสีมงคลเลขมงคลเบอร์มงคลลายเซ็นนะครับเราดูให้หมดเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นท่านใดที่สนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปครับผมก็มีคลิปถัดไปที่ต่อเนื่องกันนะครับ แล้วถ้ายังไม่กดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยครับ เพราะจะทำให้คุณรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนไงครับโชคดีก่อนปังก่อนแน่นอนครับ มีความสุขความสวัสดีนะครับอาจารย์เกตเทวาโหราผู้มวลชน